สวัสดีครับจากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับวันนี้นะครับเราจะมาเสนอตัวนี้จะเป็นรถเข็นเบาะกว้างนะครับจะเป็นไซส์ใหญ่สำหรับคนที่น้ำหนักตัวเยอะหรือว่าคนอ้วนนะครับตัวนี้นะครับที่พักเท้านะครับสามารถถอดออกได้นะครับเวลาถอดก็ดันตัวนี้นะครับดันแล้วก็เอียงด้านข้างแล้วก็ยกขึ้นนะครับเวลาใส่แล้วก็เอียงนะครับ ใส่สลักให้มันตรงนะครับรูบนรูล่างแล้วก็เอียงเข้านะครับด้านข้างนะครับสามารถเปิดได้นะครับซ้ายขวานะครับเปิดได้หมดเลยเบาะตัวนี้นะครับจะเป็นเบาะเสริมนะครับเวลานั่งก็จะได้นิ่มนะครับตัวนี้สามารถถอดปลั๊กได้นะครับ ด้านหลังนะครับ เราก็จะมีเบรกมือนะครับตัวนี้เวลาเราก็จะล็อก ที่มือเข็นได้นะครับด้านหลังนะครับก็จะมีตัวกันกระดกนะครับเวลาลูกค้านั่งไม่ต้องกลัวหงายหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อใหญ่นะครับไซส์ยี่สิบสี่นิ้วนะครับพับเก็บได้นะครับ เวลาพับแล้วก็ยกขึ้น ด้านหลังนะครับ แล้วก็พับลง อันนี้นะครับก็สามารถพับขึ้นรถยกขึ้นรถได้เลยนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้ที่ร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ยังไงกันบ้างครับ หากลูกค้าสนใจสินค้าของเรารบกวนลูกค้าสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะครับ แอดมินของเราจะคอยบริการให้ลูกค้าอยู่ สามสิบ คนเลยนะครับ ตอบไวมากเลย หรือลูกค้าจะกดลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างของ YouTube ทักไปหาแอดมินได้เลยนะครับ หรือลูกค้าจะโทรสายด่วนหาเรา ศูนย์แปดสี่ หกห้าแปด หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด หรือ ศูนย์แปดเก้า สี่เจ็ดเก้าเก้าแปดสองสอง นะครับร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะครับ สนใจมาดูสินค้าได้เลย อย่าลืมทักแชทหาแอดมินนะครับร้านเราส่งด่วนส่งไวภายใน สาม ชั่วโมง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ